ขาหน้านะคะ นวดไล่ลง
อันนี้ไล่ลงนะไม่ใช่ไล่ขึ้นนะ เออไล่ลง อืม ย่อขาหน้า
อาจารย์คะแล้วตรงนวดปกติยังไงคะ
ขึ้นระวังหมั่นไส้
ปกตินั่งขัดสมาธิหรือนั่งห้อยเท้าถ้าเป็นบนเตียงอะนะ
ครับ
เตียงนวดอะ ต่อไป เก้าสิบ ปอนด์ ท่าหกต่ำ ย่อขาหน้า ให้มากที่สุด ขาหลังตึง ส้นเท้าเปิด การนวดบ่าเนี่ย เทคนิคก็คือว่ามันต้องจบที่ปุ่มกระดูกคอ ถ้าไม่งั้นนะถ้าเราไปจบที่หัวดุมไหล่เนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของอั้นลม ทำให้วิงเวียน ในเรื่องของการไหลเวียนเลือด อันนี้เป็นเทคนิคในการรักษานะคะ
เริ่มที่ไหล่จบที่คอ
อ่ะ ต่อไปนะคะ พอรอบที่สามปุ๊บ
กำลังไล่ขึ้น
เราจะนวดไล่ลงเป็นรอบที่สี่
ไล่ขึ้น
ก็ใช้ เก้าสิบ ปอนด์เหมือนเดิม ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเรียนในระดับที่ ถ้าเป็นพื้นฐานอย่างเช่นนวดเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะแบ่งเป็นขั้นเนาะ สามเจ็ดสอง ก็คือผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
ห้าสิบห้าสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ
ระดับวิชาชีพคือ แปดร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยก็คือระดับวิชาชีพ
เริ่มที่ไหล่
เหมือนพวกเราอ่ะ พอเรียนจบก็สามารถไป ขอสอบไปประกอบวิชาชีพได้